ฮัลโหลจ้าแม่
พอให้พาลูกไปซื้อของที่บิ๊กซีมินิเทียนทะเลซอย7แค่เนี้ยทำไมหายไป3 ชั่วโมงเลยล่ะแอบแวบไปไหนมาหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าจ้ามันเยอะ
ให้ไปซื้อปากกาด้ามเดียวเนี่ยนะอะไรเยอะพูดมาให้ดีๆนะ
พอกิจกรรมมันเยอะจ้าก็ที่บิ๊กซีมินิเทียนทะเลซอย 7เขามีโครงการ 2AM Land แค่พ่อซื้อของที่บิ๊กซีมินิล้างรถดื่มกาแฟของ B2 Plus และลูกขอเล่นฟุตบอลสนามหญ้าเทียมที่ Midfield FC กับเรียนภาษาอังกฤษที่ G English Academy ก็หมดเวลาแล้วแม่ว่าจะแวะไปปรึกษาเรื่องซ่อมบ้านที่ On Home ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรด้วยและนี่ก็ว่าจะซื้อของกินของใช้ที่ 2AM Market ไปฝากแม่ด้วยนะเนี่ย
ไม่ต้องงั้นแค่นี้นะ
อ้าวแม่โกรธพ่อเหรอกิจกรรมมันเยอะอดใจไม่ไหวจริงๆนะ
เปล่าเย็นนี้แม่มีนัดแอโรบิกต่อด้วยนัดกินข้าวที่ร้านอาหารบาหลีและชาบูปิ้งย่างเฮียเปียวแบรนด์อันดับหนึ่งจากอีสานที่ 2AM Land ย่า
เฮ้ยคอยยังชั่วถ้าแม่ไม่โกรธพ่อขออยู่ต่ออีกนิดนะมีนัดล้างตากับเพื่อนที่ลอบสนุกเกอร์ใน 2AM Land น่ะ
ชักเยอะวันนี้ปล่อยให้1 วันนะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็ที่บิ๊กซีมินิเทียนทะเลซอย7และ 2AM Land เนี่ยครบวงจรดีจริงๆมีกิจกรรมสนุกสนุกให้พ่อแม่ลูกครบเลยที่สำคัญอยู่ในสายตาด้วยอย่าแค่นี้นะจะรีบไปเดี๋ยวเพื่อนรอนาน
บิ๊กซีเราลดให้สุดๆ บิ๊กซีเท่านั้นถูกสุดๆ บิ๊กซีเราลดให้สุดๆ บิ๊กซีเราลดให้สุดๆ